จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำแนวทางใหม่นะคะครูชด2ตัวล่างนะคะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะครูชด2ตัวล่างของเรานะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะคะท่านผู้ชม เรามาคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่น2ตัวล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะแนวทางใหม่คู่ชุด2ตัวล่างนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนี้การจับชุด2ตัวล่างของเราทั้งหมดได้6ชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สูตรนะคะชุดข้างบนเอาหลักหมื่น3ครั้งนะคะบวก1บวก3แล้วสำหรับชุดข้างล่างเอาหลักร้อยครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่3บวก2คงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่น2ตัวล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลักหมื่น3ครั้ง7คูณ3 21 21ได้เลขเด่น1นะคะท่านผู้ชม1บวก1นะคะได้2 2บวก3นะคะได้5จากสำหรับชุดข้างล่างหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข7 7บวก9นะคะ16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2คงที่นะคะได้8จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก56จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข1เลข2และเลข5และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข6และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก56เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว56นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักหมื่น3ครั้ง0 3ครั้งก็ยัง0นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1ก็ได้1 1บวก3นะคะได้4จากสำหรับชุดข้างล่างหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข1 1บวก7นะคะได้8ได้เลขเด่น8 8บวก2นะคะได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก18 จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข0เลข1และเลข4และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข8และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ18เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดนี้นะคะการจับชุด2ตัวล่างชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก18เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักหมื่น3ครั้ง0 3ครั้งก็ยัง0นะคะได้เลขเด่น0 0บวก1นะคะก็ได้1 1บวก3นะคะได้4จากสำหรับชุดข้างล่างหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข3 3บวก9 12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก2นะคะได้4จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก14จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข0เลข1และเลข4และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข2และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก14เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวออก14เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนหลักหมื่น3ครั้ง8คูณ3นะคะ24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก3นะคะได้8และชุดข้างล่างหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข8 8บวก7นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก2นะคะได้7จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก45สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข8และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเด่นเลข5และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว45เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะท่านผู้ชม และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก45 45นี้คืองวดประจำวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16มิถุนายนนะคะ สูตรคำนวณของเรานะคะครูชุด2ตัวล่างนะคะสำหรับวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ครูชุด2ตัวล่างของเราในวันนี้เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะมีแค่6ชุดเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลักหมื่น3ครั้ง9คูณ3 27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก3นะคะได้11ได้เลขเด่น1 และชุดข้างล่างนะคะ หลักร้อยครั้งที่1เลข6 6บวก7นะคะ13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวกอีก2นะคะได้5จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะ แนวทางการคำนวณคู่ชุด2ตัวล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนได้เลข7เลข8และเลข1และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข3และเลข5นะคะสำหรับการจับชุด2ตัวล่างของเรานะคะ ในงวดวันที่16นี้ทั้งหมดได้6ชุดนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ได้73 75 83 85 13 15จ้ะ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรคู่ชุด2ตัวล่างของเรานะคะในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางของเราเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะทางเราจับชุดได้ทั้งหมด6ชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ ได้ 73 75 83 85 13 15นะคะท่านผู้ชมผิดหรือถูกก็ไปว่ากันนะคะท่านผู้ชม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ